สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่องขี้คุยมูฟวี่กันอีกครั้งนะคะ หนังที่จะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง The Living ระบาดนรกสาบสยองโลก คำเตือน นี่เป็นการสปอยหนัง เนื้อหาการพูดก็เอามาจากในหนัง ไม่ได้เอามาจากดาวอังคาร ถ้าใครไม่อยากดูจงปิดออก แต่ถ้ามีใครอยากดูสปอยแล้ว คลิปนี้แอดขอคนละสองไลค์และไปชมสปอยกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวหนังได้เปิดตัวขึ้นมาที่บาทหลวงคนหนึ่ง เขาชื่อไมเคิล เขาได้ตื่นขึ้นมากลางดึก ไม่ได้ตกใจเสียงตดนะคะ แต่เขาเห็นไฟลุกไหม้รูปของลูกสาวของเขา เธอชื่อแคทเธอรีน แล้วไมเคิลเลยนำรูปของแคทเธอรีนที่ถูกไฟไหม้มาต่อกัน มันเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งเขาเรียกว่ารูปเคียว แล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่เมืองแห่งหนึ่ง ที่นี่มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แคทเธอรีนและเบน พวกเขาทั้งสองได้เดินทางมาหาสาเหตุการล้มป่วยในครั้งนี้ แล้วแคทเธอรีนเธอก็ได้บรรยายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เธอค้นพบว่าสาเหตุที่มีคนล้มป่วยเป็นจำนวนมาก เกิดจากสารเคมีที่รั่วไหลออกจากอุโมงค์ใต้ดิน แต่ชาวบ้านเชื่อกันว่ามันเป็นฝีมือของซาตาน ซึ่งเธอบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความเชื่อหรือซาตานเลย หลังบรรยายเสร็จ เธอก็เลยกลับมาที่ห้องทำงาน เพื่อนของเธอก็เดินเข้ามา ระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบนเลยอาสารับแทน แล้วเขาก็ยื่นโทรศัพท์ให้แคทเธอรีน แคทเธอรีนก็ไม่ค่อยอยากรับเท่าไหร่นะคะ คนที่โทรมาหาเธอก็คือบาทหลวงไมเคิลนั่นเอง ซึ่งบาทหลวงบอกกับเธอว่า
เอง
รูปของเธอไหม้หมด มันอาจเป็นสัญลักษณ์เตือนจากพระเจ้า เขาบอกให้แคทเธอรีนได้ระวังตัว แต่แคทเธอรีนเลยตัดบท แล้วก็รีบวางสายไปทันที ในระหว่างที่แคทเธอรีนกำลังจะไปห้องเรียน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาเธอ เขาชื่อดัก ดัก เขามาจากเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อเฮเวน และดักก็ได้บอกกับแคทเธอรีนว่าที่บ้านของเขาเนี่ยมีหนองน้ำเป็นน้ำสีแดงเหมือนกับเลือด พวกชาวบ้านเชื่อกันว่ามันเป็นบทลงโทษของพระเจ้าสิบเรื่อง เมื่อเกิดเรื่องหนึ่งแล้ว อีกเก้าเรื่องจะตามมาเขาเล่าว่าเกิดจากเด็กหญิงคนหนึ่ง
พวก
เธอชื่อเฮเลน ซึ่งเธอได้ฆ่าพี่ชายของเธอในหนองน้ำแห่งนี้ และน้ำที่เป็นสีแดงก็เป็นฝีมือของเธออีกด้วย และในวันต่อมาแคทเธอรีนและเบนก็เลยพากันมุ่งหน้าไปยังเฮเว่น พอมาถึงเฮเว่น ดักก็ได้พาพวกเขาไปดูหนองน้ำ ซึ่งมันเป็นสีเลือด และมีปลาตายเต็มหนองไปหมด เบนก็เลยเก็บตัวอย่างน้ำกับปลา แต่จู่ๆน้ำสีแดงก็กลายเป็นสีดำ แล้วแคทเธอรีนก็เลยให้ดักขับเรือให้ เพื่อให้ไปสำรวจหนองน้ำว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่ตาย พอถึงน้ำตื้น เรือก็ไม่สามารถไปได้ พวกเขาทั้งสองเลยเดินลุยน้ำไปหาฝั่ง แต่ดูเหมือนว่าเบนจะเดินไม่ไหว แคทเธอรีนเลยบอกให้เบนรออยู่ตรงนี้ก่อน แคทเธอรีนเธอได้ขึ้นฝั่งและมาถ่ายรูปสัตว์ต่างๆบนฝั่ง เธอถ่ายรูปไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆก็มีมือใครไม่รู้ ยื่นมาจับแขนเธอทันที ด้วยความตกใจ เธอล้มหงายหลัง แล้วก็วูบไปชั่วครู่นะคะ เธอเห็นภาพอะไรบางอย่าง แต่ปะติดปะต่อไม่ได้ พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง เขาไม่พูดอะไร และเด็กหญิงคนนี้ก็วิ่งหนีเธอไปเข้าป่า แคทเธอรีน เธอก็วิ่งตามมาเรื่อยๆ แต่เจอดักที่ยืนอยู่ แคทเธอรีนเลยพูดให้ดักฟัง ว่าเธอเจอเด็กผู้หญิงคนนี้ ดักเลยบอกกับเธอว่า เธอชื่อลอเรน เด็กหญิงคนนี้แหละที่ชาวบ้านกลัว และดักก็ได้พาแคทเธอรีนเดินมายังเมืองร้าง ดักบอกกับแคทเธอรีนว่าเฮเว่นเมื่อร้อยปีก่อน มันโดนทอร์นาโดสามลูก เลยเป็นอย่างที่เห็น แล้วชาวบ้านเลยย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่เบนนะคะ ในระหว่างที่รอแคทเธอรีนอยู่นั้น เขาก็เห็นอะไรลอยมา เขาเลยใช้ไม้เขี่ยดู ปรากฏว่ามันเป็นกบ แล้วจู่ๆก็มีพวกกบหลายร้อยตัว ตกลงมาตาย เบนเลยรีบโทรหาแคทเธอรีนเพื่อให้มาดู แคทเธอรีนก็เลยรีบมาดู แล้วพวกเขาก็เก็บตัวอย่างไปเพื่อพิสูจน์ แล้วพวกเขาทั้งสามก็พากันขึ้นเรือกลับมา แล้วดักเลยชวนเขาทั้งสองไปพักที่บ้านของเขา ในระหว่างทางแคทเธอรีน เธอสันนิษฐานว่าที่กบตายอาจเป็นเพราะเชื้อโปรโตซัว ตกเย็น ดักได้ทำอาหารเลี้ยงแคทเธอรีนและเบน ดักเลยย่างปลาเพื่อเป็นอาหารเย็น พอดักจะหยิบใส่จานเท่านั้นแหละ มันก็มีแมลงวันมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด แถมมีหนอนชอนไชปลาย่างที่สุกแล้ว ทั้งสองเลยจับแมลงวันเพื่อจะไปตรวจ และในขณะนั้นก็มีเพื่อนบ้านชื่อเวกโทรมาหาดักว่างัวของเขามีอาการแปลกๆ แล้วพวกเขาทั้งสามคนเลยขึ้นรถไปดู เมื่อมาถึงทางเข้าฟาร์ม ก็มีตัวอะไรบางอย่างวิ่งมาชนรถ ทำให้รถเสียหลัก ทำให้พวกเขาทั้งสามตกใจมาก จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น มันคือเวกนั่นเองที่ยิงอะไรบางอย่างนั้น พอเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ปรากฏว่าเป็นควายที่มีอาการแปลกๆ แล้วพวกเขาก็ได้เข้ามาเก็บตัวอย่างในฟาร์มวัว แล้วเบนก็ได้พูดกับแคทเธอรีนว่า นี่มันชักจะไม่ปกติแล้วนะ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น มันไปตรงกับการทำลายล้างในคัมภีร์ และแน่นอนว่าแคทเธอรีนเธอก็รู้เรื่องนี้ดี เพราะเธอเคยเป็นแม่ชีมาก่อน แต่เธอก็ยังเอาเรื่องวิทยาศาสตร์มาหักล้างจนชนะเบน จนเบนหน้าจ๋อยไปเลย แล้วแคทเธอรีนเธอก็ได้เดินไปล้างมือ แล้วเธอก็ได้เห็นลูกชายของเวกนั่งวาดรูปอยู่ แคทเธอรีนเลยถามเด็กชายว่าวาดรูปอะไร เด็กชายเลยตอบว่า เด็กผู้หญิงคนนี้ เธอได้มาที่ฟาร์ม แล้วทำให้งัวของเขาป่วยตาย แคทเธอรีนเลยขอรูปนั้นกับเด็กชาย แล้วเธอก็ได้เดินออกมา แคทเธอรีนเห็นผู้นำหมู่บ้านมาโวยวายว่าสถานการณ์แบบนี้ ทำไมยังหาสาเหตุไม่ได้อีก ตอนนี้ชาวบ้านกลัวเด็กหญิงคนนั้นมาก แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บาทหลวงไมเคิล เขาเห็นแมลงวันหลายตัวบินอยู่ และแม่ชีเดินมาทักเขา เขาตกใจจนหนังสือหลุดจากมือ เมื่อเขาก้มลงเก็บเท่านั้นแหละ ก็เห็นหนังสือเปิดอยู่ ในแผ่นนั้นมีรูปเทวทูตถืออาวุธ และมีเด็กหญิงถือคบเพลิงไว้ด้านล่าง ซึ่งมันแปลว่าอะไรนั้น ก็ให้แอดไปบวชซะก่อน อันนี้คือไม่รู้จริงๆ แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่เบน เขากำลังนั่งผ่ากบเพื่อตรวจดูว่ามีเชื้อโปรโตซัวไหม แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่แคทเธอรีน ขณะที่เธอดูรูปถ่ายอยู่ ก็มีขี้เถ้าตกลงมาจากเตาผิง เธอเลยเดินไปปิดมัน แล้วเดวิดแฟนของเธอเดินมาด้านหลัง แล้วมันทำให้เธอตกใจหันไป แต่ก็ไม่มีอะไร แล้วจู่ๆไฟก็ดับพึบลง ในบรรยากาศที่วังเวง ก็ได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นในชั้นบน ซึ่งมันเป็นห้องของดักนั่นเอง แล้วเธอก็เดินขึ้นไปข้างบน เธอมองรูปดักกับเมีย แล้วเธอก็ได้เหลือบไปเห็นหนังสืออะไรบางอย่าง และประตูระเบียงก็ได้เปิดเอียดขึ้นมา เธอมองไปยังระเบียง แล้วเห็นแผ่นเพลงเล่นอยู่ แล้วเธอก็ได้เข้าไปปิด แล้วแคทเธอรีนเธอเลยกวาดสายตาไปที่สนามหญ้า แล้วเห็นแสงอะไรบางอย่าง เธอเลยเดินไปดู แล้วเธอก็ได้เห็นดักยืนคุยกับหลุมศพเมียของเขาอยู่ ดักบอกว่าเมียเขาเป็นมะเร็งตาย ดักเลยยื่นเหล้าให้แคทเธอรีนกิน แคทเธอรีน เธอรู้สึกว่าเหล้านี้มันรสชาติแปลกๆ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พวกเขาทั้งสองเลยเดินคุยกันเข้าบ้าน และพอเข้ามาถึงบ้านนะคะ ดักและแคทเธอรีนก็พากันออกกำลังกายบนเตียง ห้านาทีสิบนาทีไม่รู้ เพราะว่าหนังไม่ได้บอกนะคะ และในระหว่างที่ดักโชว์สเต็ปเอวใส่แคทเธอรีน ก็มีเด็กหญิงคนนั้นยืนดูอยู่ แล้วแคทเธอรีนก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเธอก็ได้ลุกมาตอกไข่ ปรากว่าไข่เป็นสีเลือด และแคทเธอรีนก็ได้เหลือบเห็นเด็กหญิงคนนั้นยืนอยู่ที่ประตู แคทเธอรีนเลยวิ่งตาม ลอเรนเลยวิ่งหนีเข้าป่า เมื่อเธอแหวกป่าก็ปรากฏว่ามันเป็นสถานที่อีกที่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นทะเลทราย แล้วแคทเธอรีนก็ได้เจอชายคนหนึ่ง เธอเลยเข้าไปบอกชายคนนั้นว่าการบูชายัญมันไม่มีประโยชน์ แล้วเธอก็ได้เห็นลูกสาวของเธอนอนตายอยู่ที่ที่บูชายัญ แล้วเธอก็รีบวิ่งเข้าไปหา จู่ๆซาร่าก็กลายเป็นลอเรน มันทำให้เธอตกใจกลัว และทันใดนั้นชายคนเดิมก็เข้ามาหาแคทเธอรีน แล้วใช้มีดแทงเธอ เบนซึ่งได้ยินเสียงร้องของเธอก็รีบมาปลุก เธอได้เล่าความฝันให้เบนฟัง แต่เบนได้แต่ปลอบใจเธอ แล้วแคทเธอรีนเธอก็เลยลุกมากินน้ำ แล้วเธอก็ได้เห็นทรายร่วงอยู่เต็มพื้นเป็นรอยเท้า เธอเปิดดูเท้าของเธอ มีทั้งรอยแผลและทรายเต็มไปหมด เช้าวันต่อมา เบนได้ผลการตรวจพวกสัตว์พวกนั้น ผลมันปกติ ไม่มีเชื้อโปรโตซัวพวกนั้นเลย ส่วนแคทเธอรีน เธอก็ได้มาบ้านของลอเรน เรียกตั้งนานสองนาน แต่ก็ไม่มีใคร แคทเธอรีนเลยเปิดประตูเข้ามา เธอได้มองไปโต๊ะกับข้าว มีแต่แมลงวัน และหนอนเต็มไปหมด เมื่อเธอเดินเข้าไปถึงห้องใต้ดิน ในประตูนั้น เธอเห็นเป็นสัญลักษณ์รูปเคียว และก็ได้เห็นลอเรนมายืนอยู่ เธอบอกลอเรนว่าไม่ต้องกลัว แล้วแคทเธอรีนก็ได้เห็นสร้อยข้อมือของลูกของเธอ ที่เธอทำตกไว้ ซึ่งมันอยู่ในข้อมือของลอเรน แคทเธอรีนเลยบอกว่าไม่เป็นไร ฉันยกให้ แล้วเลือดประจำเดือนของลอเรนก็ไหลอาบขาลงมา แคทเธอรีนเลยอาสาเป็นคนเช็ดให้ พอเธอเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ด เธอก็อยู่ในภวังค์ มันทำให้แคทเธอรีนเห็นภาพ เด็กผู้ชายไล่ตามลอเรนไป แคทเธอรีนจับใจความไม่ได้ มารู้ตัวอีกทีก็ไม่เห็นลอเรนแล้ว แคทเธอรีนเลยเดินเข้าไปยังห้องของลอเรน แล้วแม่ของลอเรนเลยเข้ามาด้านหลัง เขาถามแคทเธอรีนว่าจะมาฆ่าลูกฉันใช่ไหม แคทเธอรีนเลยตอบว่าไม่ใช่ เธอแค่อยากมาพูดคุยกับลูกสาว แล้วจู่ๆลอเรนก็กระโดดเข้ามาทำร้ายแม่ของเธอ แม่ของลอเรนเลยไล่แคทเธอรีนออกไป ในระหว่างทางกลับ แคทเธอรีนได้ขับรถผ่านฟาร์มวัวของเวก เธอเห็นวัวของเวกตายยกฟาร์ม แคทเธอรีนเริ่มเชื่อว่ามันไม่ใช่การตายเพราะโปรโตซัว แล้วเบนก็ได้โทรศัพท์หาแคทเธอรีนให้มาดูศพของพี่ชายของลอเรน เมื่อแคทเธอรีนมาถึงก็รีบเข้าไปดู ศพของเขาแห้งจนหนังติดกระดูก และที่หลังมีสัญลักษณ์รูปเคียว แล้วนายอำเภอก็ได้เอาผลตรวจมาให้แคทเธอรีนดู ซึ่งผลตรวจน้ำนั้นมันไม่ใช่น้ำแต่มันเป็นเลือด ซึ่งถ้าเป็นเลือดของคนก็ประมาณ สองสาม แสนคนเห็นจะได้ แล้วแคทเธอรีนก็ได้โทรไปหาบาทหลวง แล้วเล่าเรื่องราวของลอเรนให้เขาฟัง แล้วบาทหลวงเลยให้แคทเธอรีนจัดการกับเด็กคนนั้นเสีย เพราะเธอเป็นทายาทของซาตาน ถ้าปล่อยไว้ชาวบ้านอาจตายหมด แคทเธอรีนเลยแย้งว่าถ้าบาทหลวงคิดผิด เด็กนั้นก็จะตายฟรี บาทหลวงก็แย้งว่าถ้าเขาคิดถูกก็จะช่วยเหลือชาวบ้านได้ทุกคน พูดยังไม่จบ ก็มีไฟลุกขึ้นมาในห้องของบาทหลวง บาทหลวงรีบวิ่งหนีไปยังประตู แต่ประตูดันล็อก มันเลยทำให้บาทหลวงโดนไฟคลอกตายไป พอสายตัด แคทเธอรีนเลยรีบมาบ้านของลอเรน ในขณะนั้นมีชาวบ้านมุ่งหน้ามาที่บ้านลอเรนเพื่อจะฆ่าเธอ แคทเธอรีนเลยเปิดประตูมายังห้องใต้ดิน เธอเห็นที่พักศพ แล้วเห็นแม่ของเธอถือปืนอยู่ เหมือนแม่ของลอเรนกำลังขาดสติ แล้วเธอก็เลยพูดว่า หมดเวลาแล้ว เธอเลยเอาปืนมาเป่าสมองของตัวเองตาย พอได้ยินเสียงปืน ลอเรนก็รีบเดินมาดูแม่ของเธอ ซึ่งแคทเธอรีนก็ได้เข้าไปแอบซ่อนอยู่ในหลังม่าน ลอเรนกำลังจะเปิดม่าน ก็ได้ยินเสียงรถของพวกชาวบ้านมาถึง ลอเรนเลยรีบวิ่งขึ้นมาดู แล้วเดินออกไปยังหน้าบ้าน แล้วแคทเธอรีนก็รีบวิ่งตามขึ้นมา ตั๊กแตนเป็นหมื่นไม่รู้มาจากไหน เมื่อแคทเธอรีนเปิดประตูออกมา ก็เห็นว่าคนที่เรียกตั๊กแตนก็คือลอเรนนั่นเอง พอพวกนายอำเภอและพวกชาวบ้านมาถึง ก็ยกปืนขึ้นจะยิงลอเรน ลอเรนเลยสั่งให้ตั๊กแตนพวกนั้นเข้าไปจัดการกับคนพวกนั้นจนตาย เหลือเบนกับดัก ซึ่งเบนได้วิ่งเข้าไปซ่อนในหลุมศพ ส่วนดักก็ได้วิ่งไปยังหนองน้ำเลือด และเบนก็ได้วอลไปบอกแคทเธอรีนว่ามีศพเด็กมากมายอยู่ในนี้ แล้วแคทเธอรีนก็บอกให้เบนออกมาจากที่นั่น เมื่อเบนเปิดประตูออกมา ก็เห็นลอเรนยืนอยู่ เบนเลยปิดประตู ตัดมาที่แคทเธอรีน เธอก็ได้มาที่รถ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเบนดังลั่นมาจากวอ เธอเลยรีบมาหาที่สุสาน ปรากฏว่าเบนตายแล้ว แล้วเขาก็เห็นดักยืนอยู่ และเขาก็ได้บอกแคทเธอรีนว่าลอเรนอยู่ด้านนอก เราต้องตายกันหมดแน่ๆ แคทเธอรีนเลยบอกกับดักว่าเธอเชื่อใจฉัน แล้วแคทเธอรีนก็ออกไปเพื่อจะจบเรื่องนี้ซะ แคทเธอรีนก็ได้เดินออกมาจากหลุมศพ แล้วเดินมาอยู่ต่อหน้าของลอเรน ส่วนลอเรนเธอก็ได้เรียกใช้พลังความมืด และลูกไฟหล่นลงมามากมาย แล้วแคทเธอรีนก็หยิบมีดออกมาจากเอว วิ่งจะไปฆ่าเธอ ลอเรนเลยพูดออกมา แต่มันเป็นเสียงของซาร่า ลูกสาวของเธอนั่นเองทำให้เธอหยุดชะงัก แล้วลอเรนเอามือไปแตะที่ใบหน้าของเธอ แล้วแคทเธอรีนเธอก็ได้เห็นภาพนิมิตที่ลอเรนถูกจับมาเนื่องจากจะบูชาซาตาน หนึ่งในนั้นก็มีดักอยู่ แต่เธอก็ได้วิ่งหนีออกมาได้ และวิ่งมาที่หนองน้ำ ซึ่งพี่ชายของเธอถือมีดวิ่งไล่ตามเธอ แล้วใช้มีดแทงเข้าที่หน้าอกของเธอ แต่แผลที่หน้าอกของเธอประสานติดกันดังเดิม แล้วพี่ชายของเธอ ร่างกายก็แห้งและตายในหนองน้ำนั้นแคทเธอรีนก็ได้เปิดหน้าอกของลอเรนดู
แล้ว
ซึ่งมันยังเป็นแผลเป็นอยู่
ส่วนน้ำที่เป็น
สีแดงนั้นมันมาจากประจำเดือนของลอเรนนั่นเอง แล้วดักก็เข้ามา บอกให้แคทเธอรีนฆ่าลอเรนซะ แคทเธอรีนถามว่านายเองใช่ไหมที่ฆ่าเบน แล้วพวกชาวบ้านก็พากันเดินล้อมเข้ามา แล้วชวนแคทเธอรีนให้ไปอยู่กับเขา และไม่นานลูกไฟขนาดใหญ่หลายลูกก็หล่นลงมาจากฟ้าพุ่งไปใส่พวกชาวบ้านที่ถือลัทธิประหลาดนี้จนละลายไปกับไฟ แล้วดักก็ได้จับแคทเธอรีนไว้ และบังคับให้ลอเรนหยุด แต่แคทเธอรีนบอกให้ลอเรนทำต่อ แล้วลูกไฟลูกสุดท้ายก็หล่นมาจากฟ้าพุ่งมาใส่ทั้งคู่ ดักร้องด้วยความเจ็บปวด และร่างกายของเขาก็สลายไป ส่วนแคทเธอรีนรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ แล้วแคทเธอรีนกับลอเรน ก็เข้ามากอดกันวันต่อมาแคทเธอรีนก็พาลอเรนออกจากหมู่บ้าน
และ
แคทเธอรีนบอกกับเธอว่าจะไปอยู่ด้วยกันสองคนอย่างมีความสุข แต่ลอเรนบอกว่าเด็กชายในท้องของคุณ หนูจะช่วยดูแลเอง แคทเธอรีนก็ตะลึง แล้วนึกขึ้นได้ว่าวันนั้นดักเอาเหล้าขวดนั้นให้เธอกิน แล้วหนังก็ได้จบลงตรงนี้นะคะ เรื่องนี้ก็ มีฉากที่น่ากลัวไม่กี่ฉากเอง แต่รวมๆแล้วก็สนุกดีนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ